เออ คุณหยาง เฮ้ย ไม่ต้องมาเรียกฉันเลยนะ ยังไงก็ตามเถอะ ฉันจะรายงานเรื่องนี้เดี๋ยวนี้เลย เออ เมื่อกี้ เออ หวังจั่วเขา เฮ้อ ชูหลิงฉู ฉันน่ะไม่สนใจหรอกนะ อาจารย์ลั่วทำร้ายคนของฉันนั่นนะมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะนายส่วนเบื้องบนนั้นจะลงโทษเขายังไงก็เถอะ เขาสมควรได้รับแบบนั้น ฮะ คุณหยาง คุณเองก็พูดแรงไปนะครับ ถ้าอาจารย์ลั่วไม่หยุดหวังจั่วไว้แล้วก็ป่านนี้จือฉิงคงจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ผมต้องพูดมากกว่านะ ว่าเขาน่ะทำอะไรก็สมควรได้รับแบบนั้น ฮะ นี่คุณ เฮ้อ ได้คุณซูในเมื่อคุณปกป้องอาจารย์ลั่วขนาดนั้นแล้วก็ งั้นเพื่อเป็นการไว้หน้าพวกคุณแล้วก็ ฉันจะให้อาจารย์ลั่วนำทีมเสี่ยวชาไปจับตัวราชาผีดิบในเมืองในเมืองเซียงซีมาให้ฉัน ฉันถึงจะยอม เมื่อถึงตอนนั้นฉันก็จะรายงานไปทางเบื้องบนยังไม่ต้องมีสงสัยเลยละ ผู้หญิงคนนี้ก็จะใช้โอกาสในการตรวจสอบในครั้งนี้มาบีบคั้นเราสินะ ราชาผีดิบงั้นเหรอ ตอนนี้กองกำลังของเสี่ยวชานั้นมีกำลังผลไม่มากพอ เกรงว่าเขตการป้องกันของพวกเราน่าจะพังไม่เป็นท่าเลยละ ไม่ โห มี quest อีกแล้วงั้นเหรอเนี่ย ไม่มีปัญหา เออ คุณลั่ว เออ เมื่อกี้คุณได้ยินหมดแล้วงั้นเหรอครับ อืม ใช่แล้วสิ ฮ่าฮ่า ทีแรกก็คิดว่าเราชูนี่จะเป็นคนที่ฉลาดซะอีก แต่ที่ไหนได้ก็เป็นแค่แกะโง่ตัวหนึ่งก็เท่านั้นเอง เออ ในเมื่อคุณได้ยินหมดแล้ว คุณเองก็ไม่ควรที่จะตัดสินใจตามอำเภอใจสิครับ ราชาผีดิบในเมืองเซียงซีนะครับ มันสร้างปัญหาให้ถึงระดับชาติเลยนะครับ อีกทั้งครั้งนี้ทุกคนเองก็จะถูกทำให้กลายเป็นผีดิบอีกด้วย ปรมาจารย์เก่งๆนั้นก็ยังยอมสยบให้เลยนะครับ เออ เดี๋ยวฉันจัดการเอง เดี๋ยวตบสองทีก็ตายแล้วละ เออ เออ แต่ว่าหายนะเรื่องราชาผีดิบในเมืองเซียงซีนี้น่าจะเป็นผลต่อการเกิดใหม่ของเราด้วย ถ้าปล่อยเรื่องนี้ไปแล้วก็เกรงว่าจะเกิดเรื่องยุ่งยากตามมาอีก อีกทั้งในตอนนี้ซูหลิงฉูนั้นจะมีรายงานของเขาคุนหลุนในมือนั้นยังไม่มากพอ ถ้าหากเราได้ข้อมูลที่มากกว่านี้แล้วก็เราเองก็ต้องช่วยเสี่ยวชาอยู่ดียังไงล่ะ แต่ยังไงก็ตามเถอะนี่นะมันเป็นโอกาสที่ดีเลยละ โอ้ อาจารย์ลั่วนี่กล้าหาญจริงๆเลยนะในเมื่อคุณยืนยันแบบนี้แล้วก็ฉันเองก็จะรอข่าวดีก็แล้วกันนะคะ อ่า ขนาดพวกกองทัพที่อยู่ในระดับสูงก็ยังไม่กล้าทำอะไรเลย ฉันจะรอดูว่าเสี่ยวชาจะอยู่ได้สักกี่น้ำ ถ้าผลออกมาว่ากองทัพพังไม่เป็นท่า สงสัยคงต้องเปลี่ยนแผนทั้งยกถอกแผงแล้วละ เซียงซี เมืองชิงฉุน ถ้าเกิดไม่พอใจในราคาก็จะเพิ่มราคาอีกหน่อย ทางเราเองก็ไม่ขัดขืนหรอกค่ะ เฮ้ คุณหนูเจียง ฉันเองก็บอกไปแล้วงั้นเหรอว่าไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะ การโยกย้ายตำแหน่งโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับฉันมากเลยละ ต่อให้คุณจะพูดยังไงก็เถอะ ฉันเองก็ยืนยันคำเดิม กลับไปเถอะ เออ ประมุขจูกุย เออ พวกเรา เออ ประมุขจูกุย พวกเราขอตัวก่อนก็แล้วกัน คุณนะ เชิญค่ะ คุณนะ พวกเราจะไปอย่างนี้เลยงั้นเหรอ คุณนะบอกเองไม่ใช่เหรอว่าไม่ต้องกลัวในการเจรจาธุรกิจนะ ให้ตื้อเข้าไว้ยังไงล่ะ เฮ้เด็กโง่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเจรจาก็คือการวินวินทั้งสองฝ่ายยังไงล่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร พูดไปก็เสียเวลาเปล่าๆ เออ แต่ว่าประมุขจูกุยนั้นไม่ยอมมองหนูเลยสักนิด แล้วก็ไม่พูดอีกด้วยนะ แล้วใครจะไปรู้ล่ะว่าเขาต้องการอะไรนะ ทุกคนนั้นก็ต่างมีสิ่งที่อยากได้กันทั้งนั้นแหละ ถ้าเขาไม่ต้องการเงิน นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เขาต้องการน่ะ มันเป็นสิ่งที่เงินนั้นซื้อมาไม่ได้แน่นอน และสิ่งที่เงินซื้อมาไม่ได้นั้น มันจะมีสักกี่อย่างกัน อาจจะเป็นเวลา ชีวิต ความศรัทธา หรือพลังอันที่แกร่งกล้าก็ได้นะ เฮ้ โห เสี่ยวเฉิน นี่นายมาจริงๆด้วยงั้นเหรอ นึกว่ามองนายผิดไปซะแล้วเนี่ย ทำไมนายถึงมาที่เซียงซีงั้นเหรอ เออ มาทำธุระนะ เออ เสี่ยวหลาน นี่ใครงั้นเหรอ นี่คือลั่วเฉินนะที่หนูเคยพูดให้ฟังยังไงล่ะ เสี่ยวลั่ว นี่คือคุณนะ เย่หลานนะ เออ สวัสดีนะจ๊ะ เออ ทางที่ดีทิ้งของที่อยู่ในมือนั่นก่อนดีกว่านะ เหอ นี่คือวิธีการทักทายงั้นเหรอ เด็กคนนี้จริงๆก็แปลกประหลาดไปนะ ดูท่าแล้วไม่น่าไว้วางใจเลย จะปล่อยให้พวกเขาอยู่กันไม่ได้เด็ดขาด เออ เสี่ยวลั่ว นี่มาทำธุระงั้นเหรอ จะไปหาประมุขจูกุยงั้นเหรอ เออ ใช่แล้วละ ก่อนหน้านี้ก็เคยได้ยินว่าจูกุยนั้นมีกลุ่มที่พวกเขานั้นมีวิชาการต้านพิษผีดิบอยู่ เออ ถึงพวกเสี่ยวชาจะฉีดยาเข้าไปแล้ว แต่ยังไงก็ตามเถอะพวกเขาเองก็ยังเป็นคนธรรมดาง่อยๆอยู่ดี ยิ่งช่วงนี้ราชาผีดิบนั้นเองก็ยิ่งเลี่ยงการติดเชื้อได้ยากอีก เออ ไหนๆก็มาแล้วช่วยฉันได้หรือเปล่าล่ะ เฮ้ เสี่ยวหลานนั่นหลานจะทำอะไรนะ อ่า อย่าสร้างปัญหาให้คนอื่นได้หรือเปล่า ฮ่า คุณนะน่ะ เชื่อหนูเถอะ เสี่ยวฉันน่ะเก่งมากเลยละ ว่ามาสิเรื่องอะไรล่ะ เดี๋ยวฉันเคลียร์ให้ เออคือว่านะคุณน้าน่ะจะสร้างบ้านให้เด็กกำพร้าที่กลางเมืองน่ะแต่ตรงนั้นน่ะมันเป็นที่อยู่ของอาผู้ด้วยนะเพราะพวกเขาจะสร้างโบสถ์ก็เลยไม่ยอมยกให้พวกเราตรงนั้นนะ เธออยากได้ตรงนั้นงั้นเหรอใช่แล้วละตรงนั้นน่ะมันมีอยู่ใกล้โรงเรียนและโรงพยาบาลสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนเลยละคุณน้าน่ะอยากได้ที่ดีๆให้กับพวกเด็กๆนะ โอ้ถ้าช่วยเด็กๆแล้วแล้วก็ฉันงั้นฉันช่วยก็ได้นะ หาจริงๆงั้นเหรอเอ๋แน่ใจนะว่าทำได้จริงๆนะไม่ใช่ว่าพอถึงตอนนั้นแล้วจะกลืนน้ำลายตัวเองนะ แต่ก่อนที่ฉันจะช่วยนะต้องตอบคำถามของฉันมาก่อน คุณรู้จักลั่วหยางซูใช่หรือเปล่า ไม่รู้จักละทำไมเหรอ แน่ใจนะ ฉันไม่โกหกเธอหรอกจะโกหกไปทำไมกัน ฉันคงจะสงสัยหรือคิดมากไปเองนั่นแหละ ฉันตอบคำถามไปแล้วเธอก็ควรทำตามข้อตกลงที่บอกไว้นะ ฮ่าฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเด็กคนนี้จะใช้วิธีไหนขนาดฉันลงมือเองก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย ฮ่าไปกันเถอะ ประมุขจือกุย ฮ่ามาอีกแล้วงั้นเหรอสองคนนั่นสินะ ฉันก็พูดไปชัดเจนนี่นะหรือว่าพวกคุณพังฟ้าฝ่าหาคนไม่รู้เรื่องหรือไงกัน ประมุขจือกุยพวกเราเฮ้อเพิ่งกลับไปได้ไม่นานแต่ก็กลับมาอีกงั้นเหรอนี่พวกคุณ เห เออคุณลั่ว หา ในเมื่อคุณเอ่ยปากแบบนี้งั้นฉันเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วละ เยี่ยนเอ๋อไปเอาโฉนดของที่โบสถ์มาสามฉบับให้คุณลั่วหน่อยได้เลยค่ะนายหญิงเห เออนี่ตกลงแล้วงั้นเหรอเออมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เออ แปลกจริงๆเลยนะแต่ขนาดท่านผู้ว่าหลี่ยังต่อรองไม่ได้เลยและเด็กคนนี้แค่พูดประโยชน์เดียวก็สามารถตกลงได้แล้วเขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่นะ เออคุณเฉินฉันเซ็นเอกสารให้แล้วนะนะคุณเอาไปได้เลยละเออขอบคุณมากเลยประมุขจูกุย เออขอบคุณมากค่ะ เสี่ยวฉันขอบคุณมากเลยนะถ้าเสร็จธุระแล้วก็โทรมาหาพี่สาวคนนี้ได้เลยนะเดี๋ยวพี่สาวจะเลี้ยงข้าวเองเออ เฮ้พ่อหนุ่มเรื่องนี้ฉันติดหนี้เธอแล้วละถ้ามาเซียงซีอีกเมื่อไหร่แล้วก็ก็โทรมาหาฉันได้เลยนะ เฮ้อช่างเถอะเรื่องของผมน่ะไม่มีใครช่วยได้หรอกนี่เฮ้อเฮ้อฉันอุตส่าห์พูดดีๆด้วยแล้วนะแต่เธอกลับพูดแบบนี้งั้นเหรอเฮ้ยเด็กคนนี้หน้าหมั่นไส้ซะจริงเลยนะเนี่ย ไปกันเถอะเสี่ยวหลานงั้นขอตัวก่อนนะคะ ห้องใต้ดินบ้านอาผู้ เชิญข้างในค่ะคุณลั่ว เรื่องที่คุณถามนะ พวกเราได้ทำการศึกษาของผีดิบมาแล้วละ เพื่อหาวิธีรักษาพิษของผีดิบแล้วก็ และวิธีที่ได้ผลที่สุดคือมุกดำอันนี้ สกัดมาจากสมุนไพรร้อยชนิด พกติดตัวเอาไว้นะคะ มันจะคอยดูดซับพิษเอง เออ ใช้ได้เลยนี่นะเนี่ย ถ้าใช้กับผีดิบมาธรรมดาธรรมดากระจอกง่อยๆคงจะได้ผล แต่ถ้าเป็นเลือดของราชาผีดิบก็อาจจะไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ เลือดราชาผีดิบงั้นเหรอ หรือว่าที่คุณมาเจียงที่นี่ก็เพื่อ อ่า ฉันน่ะคงไม่ให้เธอเสียโบสถ์ไปฟรีๆหรอกนะ เออ ถ้าคุณลั่วช่วยฉันตามหาราชาผีดิบแล้วก็ต่อให้เสียเป็นสิบสิบไร่ฉันเองก็ยอม หรือต่อให้ต้องแลกด้วยสมบัติของบ้านอาผู้ทั้งหมดฉันเองก็ไม่ขัดข้อง เออ พูดแล้วนะ งั้นก็ช่วยบอกสถานการณ์คร่าวๆมาให้ฉันฟังหน่อย ฉันไม่รู้ว่าคุณลั่วจะรู้จักกลุ่มยาสวรรค์ของนครบาลหรือเปล่านะ ฮะ กลุ่มยาสวรรค์งั้นเหรอ ใช่ค่ะ นั่นมันเป็นกลุ่มที่น่ากลัวและมีอิทธิพลที่ไม่กว้างมากนัก แต่ก็ฝังรากลึกอยู่ทุกที่ แถมราชาผีดิบก็ยังอยู่ในเมืองเซียงซีอีก ตอนนี้ต้องเกี่ยวกับพวกเขาแน่นอน ตระกูลจือนั้นได้ปิดผนึกราชาผีดิบเอาไว้ แต่พวกเขาประมาทมากเกินไปในพลังของมัน แม้แต่ประมุขตระกูลฉือ ฉือชื่อกุยก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย ต่อมาราชาผีดิบก็ออกอาละวาดในเมืองไห่ตง จนไปเจอกับคุณและก็ได้รับบาดเจ็บกลับมาที่เซียงซี ในตอนนั้นมีคนในตระกูลเถียนหลายคนกลายเป็นผีดิบ และคนในเมืองเองก็ค่อยๆติดเชื้อจากพิษของผีดิบ ความสูญเสียในการหลบหนีของมันนั้นใช้เวลาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นก็ฟื้นตัวกลับมาได้ เพราะงั้นพวกเราเองก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ ก็เลยแจ้งไว้ที่กองกำลังทหารนะ เฮ้อ ในเมื่อแจ้งไปที่กองกำลังทหารแล้ว ทางตระกูลฉือก็ต้องมีการเคลื่อนไหวบ้างสิ ใช่แล้วค่ะ ฉลาดมากเลย ทางตระกูลฉือนั้นนอกจากจะมีการเคลื่อนไหวแบบเอิกเกริกแล้ว และก็ว่ากันว่าเขานั้นยังระดมทุนจากหลายบริษัทเพื่อเชิญเหล่าปรมาจารย์ทั้งหลายมา เพื่อช่วยตระกูลฉือเรื่องราชาผีดิบนี่แหละค่ะ อ๋อ พวกเขาเชิญเธอหรือเปล่าล่ะ เฮ้อ พวกเขาทำตัวน่าสงสัยจะตายนะ เลยไม่น่าไว้ใจนะ อีกอย่างตระกูลฉือก็ถูกพิษของราชาผีดิบไปแล้ว คงจะอยู่ได้อีกไม่นานหรอกค่ะ ที่เชิญฉันไปก็แค่ทำธุรกิจบังหน้าก็เท่านั้น เป้าหมายของมันต้องเป็นมุกดำของฉันแน่นอน แต่ต่อให้ฉันไม่ไปที่ตระกูลฉือก็ต้องมีข่าวเสียเสียหายหายตีความมาแน่นอนเมื่อถึงตอนนั้น ชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของบ้านอาผู้ก็จะลดลง แต่ถ้าปล่อยให้ราชาผีดิบหนีไปก็น่าจะละอายนิดหน่อยนะคะ เธออยากจะฟังไอเดียของฉันหรือเปล่าล่ะ เออเชิญคุณลั่วพูดมาได้เลย ก่อนอื่นนะเธอต้องไปตามคำเชิญของตระกูลฉือนะ ฮะ ค่ะ อีกอย่างนะ ฉันจะปรับแต่งมุกดำอันนี้ เธอน่ะหาวิธีให้มันไปอยู่ในมือของคนพวกนั้นให้ได้นะ หา ตระกูลฉือ เหล่าหลิว แน่ใจเหรอว่านี่คือมุกดำของบ้านอาผู้นะ แน่ใจสิครับ ผมเคยเห็นประมุขบ้านอาผู้ยื่นไข่มุกเม็ดนี้ให้กับคนติดเชื้อด้วยตาตัวเองเลยนะครับ แปลกนะเนี่ย อาผู้ชื่อกุยนั้นไม่ถูกกับตระกูลฉือของพวกเราก็มากนัก แถมเขาเองก็ยังรู้อีกว่าประมุขของตระกูลฉือก็ติดเชื้อ แล้วทำไม อืม หรือว่ามันต้องมีอะไรแอบแฝงแน่นอน เฮ้อ จีจงไปเอาไข่มุกดำมาให้ฉัน <laughs> ถ้าอาผู้จือกุยยอมแจกยามาแบบนี้ก็แสดงว่าคงไม่มีปัญหาเลยแล้ว เออครับ นี่ครับ
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh.
นายท่าน
Hey, I ain't never
นายท่าน
up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact.